ให้กรรมการเขาตรวจโอ้ว้าวโอ้เขาไป อันนี้เอกทั่วไปนะครับเอกทั่วไป นะ มีคนถามว่าใช่เจ้าของคุณ ฝนเทลงมาไหมเขาบอกไม่ใช่นะดูหน้าตาเนี่ยไม่ใช่แต่โซนนั้นแหละ อันนั้นตัวเล็กเพิ่งเรียนม.1 เองทุกวันนี่ <laughs> อันนี้มีลูกพร้อมแล้วนี่ <laughs> ไม่รู้จักเขาดอก <laughs> อันนี้เป็นว่าวทั่วไปนะครับนะว่าวทั่วไปนะครับ น้องๆฝ่ายทะเบียนนะถ่ายไปส่งคณะกรรมการด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่หนึ่งคณะกรรมการมี9หมายเลขนะครับ9ท่านตอนนี้มี13ท่านนะครับ ปิดฝาด้วยปิดฝาด้วย ปิดฝาด้วย พร้อมยังครับ นั่น มัวแต่ลีลานั่นละ กระทุดพร้อม
3 นาทีครับ 2 นาทีผ่านไป วันเดียวแล้ว
นั่น นกหวีดหาย หมดเวลาแล้วครับวันนี้ผมจะหัวเราะ พอดีคนเป่านกหวีดกับมือแต่หัวเราะคนแกว่งแอกนะครับเลยนกหวีดสัญญาณไม่ดี นั่นแหละครับ2 นาทีนะครับนี่แค่2 นาทีนะครับนะผ่านไปแล้วนะครับ คุณจันวิทย์อุไรพันธ์นะครับ นี่ขนาดแข็งแรงนะครับนะแล้วเมื่อสักครู่